ผมขอประกาศให้ทั้งสองคนเป็นสามีและสีภรรยากันครับไม่นะคะพ่อทำไมพ่อถึงได้แต่งงานกับคนจนๆแบบนั้นล่ะคะเย้แม่มีสามีเป็นคนร่ำรวยแล้วเยี่ยมไปเลยค่ะแม่ มามามากอดกันหน่อยค่ะไม่อะ สวยงามใช่ไหมล่ะฮะต่อแต่นี้ไปเราจะใช้ชีวิตกันที่นี่นะลูกนะดูสิว่ามันสวยงามขนาดไหนแม่เราไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยครับให้ผมช่วยคุณนะครับนี่เอากลับคืนมานะมีขโมยอยู่ตรงนี้โถ่เอ้ยระวังหน่อยสิลูกก็ก็เขาจะเอาของของหนูไปนี่นาผมเป็นพ่อบ้านต่างหากนะครับแค่ต้องการจะมาช่วยเองครับให้ผมช่วยคุณลุกขึ้นนะครับอันนี้เอาไปเลยครับนี่ของของคุณอย่านะคะพ่ออย่าเราไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับสองคนนั้นด้วยซ้ำแต่ว่าพ่อรักเธอนะเมแกนพ่อจะต้องเสียใจแน่ค่ะนี่อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะอีวานอีวานไม่ต้องช่วยแล้วละขอบใจมากนะครับเข้ามาสิครับอเมเลียผมคิดถึงคุณจังเลยครับนี่นี่ดูสิว่าฉันเอาอะไรมาด้วย
Wow.
เจ้าไปเลยใช่ไหมล่ะ ทิ้งเอาไว้ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเอาไปให้เองแหละ ถุงขยะเหรอโอ้ยไม่ไหวจะทนแล้วจริงๆว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยที่นี่ใหญ่อย่างกับปราสาทแน่ดูเตียงสิคงนอนสบายน่าดูเลยนะเนี่ย
Wow. Yay!
ไม่อย่า นั่นมันเตียงของฉันอย่าได้แม้แต่จะคิดเชียวนี่มันที่นอนของฉันนะยะ ที่นอนของเธอน่ะอยู่ตรงเบาะโน่น ทำตัวตามสบายเหมือนอยู่ที่บ้านของตัวเองเลยนะยะ ได้ยะเชื่อฉันอยู่ตรงนี้ก็ได้อืมมันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยที่เหลือก็แค่จะต้องตกแต่งให้เหมือนบ้านนี่ไงดูดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะแน่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทีนี้ฉันก็จะได้พักสักที
Yeah.
ไม่อยากจะเชื่อนะว่านี่จะเป็นของฉันจริงๆเยี่ยมไปเลยเนาะเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วแหละเยี่ยมสมัยเม
Yeah. Mm. Wow.
บ้าบอที่สุดเธอนี่โชคร้ายจังเลยนะโอ้ยรู้แล้วย่าฉันเลยอยากจะให้พวกเธอเห็นตัวจริงๆจังเลยเอ้ยจริงด้วยดูนี่สิเป็นไงบ้างหรอดูไม่ไหวเลยจริงๆ <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่อะไรที่จะเห็นกันบ่อยๆนะ <laughs> ดูแว่นตาของยายนั่นสิโอ้ยตายเหอะพูดอะไรไม่ออกเลยจริงๆพอพอเถอะพอฉันขำจะตายอยู่แล้วเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนั่นฉันเหรอแม่แกนเธอทำแบบนี้ได้ยังไงฉันว่าเราทำเกินไปแล้วนะเธอโทรไม่เอานะแม่แกนมันไม่ยุติธรรมเลยจริงๆฉันไปทำอะไรให้พวกเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ยะ พิซซ่ามาส่งแล้วครับว้าวของฉันหมดเลยเหรอคะเนี่ย รีบรับไปสักทีเถอะครับคุณผู้หญิงอ๋อใช่ใช่ค่ะขอโทษทีค่ะเก็บไว้กินได้เป็นปีเลยมั้งเนี่ยอ่าอ่าแล้วก็อย่าลืมแสดงน้ำใจด้วยนะคะเป็นอะไรเหรอคะไม่สบายหรือเปล่าอ่ะโอ้ยเธอไม่เข้าใจคำใบ้ของฉันเลยแฮะอ๋ออ๋ออ๋อ
Uh-huh. Hmm.
ใช่ใช่เอ๊ะว่าแต่เก็บไว้ที่ไหนกันล่ะเนี่ยอ่ะรู้แล้วอืมลืมไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเนอะนี่ไงคะนายจะต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะนี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าครับเนี่ยขนมเนี่ยนะว้าวพิซซ่าเหรออุ้ยเยี่ยมไปเลยมาตินมีอะไรเหรออ๋ออ๋ออ๋อป่าป่าไม่มีอะไรครับอ่ารู้ละว่าเป็นเพราะอะไรอ้าวอ้าวรับนะทำไมเธอทิ้งขว้างเงินทองแบบนี้กันล่ะเขาสมควรได้รับเงินอยู่แล้วมาเอาพิซซ่ามานี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้วฉันล่ะฉันก็หิวเป็นเหมือนกันนะอืมเยี่ยมเลยอยากจะกินมาทั้งวันแล้วเนี่ยว้าวว้าวอร่อยที่สุดก็นั่นนะสิดูน่าอร่อยจะตายไป
Uh-huh.
โอ๊ยฉันกินต่อไปไม่ไหวแล้วฮะเธอไม่กินขอบพิซซ่าใช่ไหมอ่ะว้าวอร่อยจังเลยเอาจริงดิอ่ะอ่ะเอาไปให้หมดเลยจริงเหรอเธอไม่กินจริงๆเหรอเนี่ยจ้าเชิญตามสบายเลยจ้า
Oh.
ว้าได้แช่น้ำร้อนๆนี้สบายตัวดีจังฉันชอบชีวิตสุดหรูหราของฉันจริงๆชอบสุดๆเลยล่ะสบายตัวมากๆ <laughs> ขอโทษทีจ้ะนี่ฉันรบกวนเธอหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดนี่เธอชอบมายุ่งอีกแล้วนะ <laughs> ดีออกใช่ไหมล่ะดีซะที่ไหนกันเล่าทำไมฉันจะต้องมาเจอเจออะไรแบบนี้ด้วยนี่อย่าบ่นนักนะแค่แป๊บเดียวเองพี่ฉันไม่เอาด้วยแล้วจ้าจ้าเธอทำถูกต้องแล้วจะเปลืองน้ำไปทำไมกันล่ะเราควรจะประหยัดทุกๆอย่างนะถ้าจะอาบน้ำก็ซักเสื้อผ้าไปด้วยในตัวเลย
Yeah.
เยี่ยมเยี่ยมฉันเสร็จแล้วนะแม่แกนกลับมาได้แล้วอุ๊ยอุ๊ยฉันลืมกะละมังไปเลยอ้าวโอ๊ยปวดฟันจังเลยพอกันทีฉันทนไม่ไหวแล้วอ่ะอ่ะนึกออกแล้วแม่เคยบอกว่าต้องทำยังไงนะอู้สุดยอดต้องการใช้อยู่พอดีเลยที่เหลือก็แค่จะต้องมัดเชือกนี้อ่ะพร้อมละงั้นก็ลงมือกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรของเธอเนี่ยอาเมเดียเธอเป็นอะไรหรือเปล่าฉฉันสบายดีฉันก็แค่ต้องถอนฟันเองถอนฟันโดยใช้เชือกเนี่ยนะใครเขาทำกันแบบนั้นเล่าหยุดเลยหยุดหยุดหยุดโอ๊ยไม่ไหวเลยจริงๆเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปหาหมอฟันเดี๋ยวนี้แหละไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นหรอกนะมันไม่เจ็บเลยสักนิดจริงจริงเหรอแต่ว่าพวกเขาจะเอาเครื่องมือน่าน่ากลัวมาใส่ปากของฉันเนี่ยสิสวัสดีค่ะอ้าปากให้คุณหมอดูหน่อยนะคะไม่เอาหยุดนะคะหนูหนูไม่เป็นไรค่ะอืมเห็นละเห็นละงานใหญ่เลยนะเนี่ยโอเคหมอจะลงมือแล้วนะคะทาดา
Uh-huh.
เสร็จแล้วค่ะดูกระจกสิคะคุณหนูดูดีใช่ไหมล่ะก็ก็ไม่รู้สิคะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยมันดูโดดเด่นไปนะคะเนี่ยอาจจะดูเด่นน้อยลงถ้าหากว่าฟันทุกๆซี่เป็นสีทองหมดทุกๆซี่เลยล่ะคะคุณพร้อมจริงๆเหรอคะเอาละถ้าหากว่าเงินมากพอก็โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะดูเหมือนในภาพเป๊ะเลยค่ะจริงเหรอคะว่าแต่คุณชอบปะคะว้าวสุดยอดเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุ้มค่ากับเงินล้านหนึ่งเลยขอให้โชคดีนะคะล้างเนื้อชอบล้างยาอะเนอะ
Wow. Okay. Yeah.
เมแกนนั้นพูดคุยเมาท์มอยกับเพื่อนตลอดเวลา ส่วนอเมเลียที่น่าสงสารมีแค่คอมพิวเตอร์ดึกดำบรรพ์เครื่องนี้ไว้ใช้ อ๋อนั่นมันยังใช้ได้อยู่แล้วเนี่ยเอาว่าไงเมแกนฉันมีอะไรจะเซอร์ไพรส์เธอด้วยนะจริงเหรอเออน่ากลัวทำแม่งทำแม่งแฮะ
Oh.
อเมเลียมีวิธีแชทกับเพื่อนของตัวเอง รับนะเมแกน โอ้โหนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
Oh.
ข้อความบนกระดาษเนี่ยนะจ้ะเจ๋งเป้งใช่ไหมล่ะเราติดต่อกันทางไกลได้แล้วนี่ทำบ้าบออะไรของเธอเนี่ยเก็บขยะเดี๋ยวนี้เลยนะ
What?
น้อยแน่ไม่สนใจข้อความของฉันอย่างนั้นเหรอ ได้เดี๋ยวฉันจะทำให้สำนึกเลย
Yeah. Uh-huh.
โอ้ยอะไรกันอีกเหรอเนี่ยสอบเสิร์ฟอะไรไม่รู้เรื่องแต่ก็ช่างมันเถอะเธอดูเล็บของฉันสินักเรียนทุกๆคนครับวันนี้เรามีสอบกันนะครับค่ะเยี่ยมเลยค่ะขอแนะนำเพื่อนใหม่ของพวกเธอนะสวัสดีจ้ะ ฉันอยากจะเรียนกับพวกเธอใจจะขาดอยู่แล้ว
Oh no.
คือไม่นะนี่มันฝันร้ายชัดๆสวัสดีจ้าทุกคนฉันอเมเลียนะเอาว่าไงจ้าพี่เราได้อยู่ด้วยกันอีกแล้วนะ กลิ่นเหมือนน้ำหอมถูกๆเลยอะขี้เหม็นสาบชะมัดดูสินี่มันอะไรกันเนี่ยกระบองเพชรกระดาษแข็งงั้นเหรอใช่โรงเรียนคนร่ำรวยน่ะไม่เคยมีใครมีของแบบอเมเลียมาก่อน <laughs> โอ้ยตลกจริงๆเลยก็นี่ไงเธอก็คิดซะว่าเป็นไมโครโฟนก็แล้วกันหยุดนะอเมเลียพอกันทีโอ้ยทนดูไม่ไหวแล้วไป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 กันเถอะไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าเมแกนมีน้องสาวกับเขาด้วย ช่างแต่งหน้าอยู่ที่ไหนล่ะคะเราต้องการคนหนึ่งด่วนจีเลยค่ะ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 เอะอะอะไรกันล่ะคะเนี่ยก็ดูเธอสิคะคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะค่ะอย่างน้อยๆก็ช่วยทำให้เธอดูคล้ายๆฉันนิดนึงก็ยังดีอุ๊ยจ้าคุณพระจะไหวไหมเนี่ยค่ะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะเราจะทำทุกๆอย่างเท่าที่จะทำได้ค่ะมามาตามฉันมาเลยแม่หนูน้อยโอ้ยกลิ่นเหมือนคนจนจริงๆเลยหยุดนะหยุดอย่ามาโยนใส่ฉันเซ เฮ้ยเพื่อน้องรักแล้วฉันยอมทำได้ทุกๆอย่างว่าไงว่าไงเป็นไงบ้างเหรอคะนี่ไงล่ะคะดูยอดเยี่ยมเลยนะคะเนี่ยเป็นไงเป็นไงบ้างหรอดูดีอะเปล่าอะว้าวเยี่ยมไปเลยจ้ะสุดยอดแล้วทรงผมของเธอล่ะคะเดี๋ยวก่อนสิทำทุกๆอย่างพร้อมกันได้ที่ไหนกันเล่ามามานั่งลงก่อนเดี๋ยวพี่คนนี้จัดการให้จ้ะเฮ้ยแต่เห็นที่จะต้องทำงานอย่างหนักหน่วงเลยนะเนี่ยโอ้ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยนี่เธอไม่ได้หวีผมบ้างเลยหรือยังไงเนี่ยก็ก็หนูคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องหวีผมนี่นาโอ้โหมีอะไรอยู่ในผมเต็มไปหมดเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือก็แค่อย่างสุดท้ายที่เหลือก็แค่จะต้องแต่งน่องแต่งหน้าเธอจะได้ดูเป็นคู่เป็นคนกับเขาขึ้นมายังไงล่ะว้าวว้าวสวยจึ้งสะพรึงสุดๆเลยอ่ะดูสิแม่แกนโอ้ยว้าวคุณนี่เก่งจริงๆเลยค่ะพี่ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยจริงๆไว้เจอกันใหม่นะคะเราจะต้องรีบไปกันแล้วล่ะว้าวเธอเห็นใช่ไหมล่ะว่าไงว่าไงฉันทำผมมานะ
Oh. Wow. Bye-bye.
ดูดีมากๆเลยนะจะบอกให้จ้าจะต้องอย่างนี้สิดูเหมาะกับเธอดีนะนั่นโดเซ่เหรอใช่จ้ะพี่ฉันให้เป็นของขวัญน่ะพี่ฉันน่ะสุดยอดไปเลยเนาะว่ามะโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยครับน่ารักจริงๆเลยด้วย แจ๋วไปเลยครับ โถโถไม่เอาน่ารักขาเราต้องแก้ไขปัญหานี้ได้นะพูดอะไรของคุณครับเนี่ยผมไม่เหลือตังค์เลยสักบาทเดียวครับพ่อขาเกิดอะไรขึ้นล่ะคะเนี่ยพ่อล้มละลายแล้วลูกเอ้ยว่าไงนะคะเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงนี่ล้อกันเล่นใช่ไหมคะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคิดจะทำอะไรกันล่ะครับเนี่ยหยุดนะครับหยุดโถโถคุณขาไม่ต้องห่วงหรอกนะคะเราจะผ่านเวลานี้ไปด้วยกันให้ได้ค่ะเออมันเหมือนกับฝันร้ายเลยอ่ะบ้านฉันเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไงกันเนี่ยโถที่รักขาใจเย็นๆค่ะเรามาใช้ชีวิตในบ้านจนๆของเรากันก็ได้ค่ะมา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 กันเลยพี่ขายังไงเราก็มีบ้านอยู่นะคะแต่ในบ้านมันไม่มีไฟนะจะต้องใช้เทียนเอาแต่พี่ยังห่วงไปเลยนะคะมันจะต้องสนุกสนานแน่ๆยิ่งคนเยอะก็ยิ่งสนุกเนอะว่าไหมล่ะ คุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับน้องสาวแสนยากจนกับพี่สาวแสนร่ำรวยของเราหรือเปล่าอยากจะรู้ไหมว่าเมแกนจะใช้ชีวิตในบ้านแสนจนยังไงเขียนว่าอยากดูตอนต่อไปในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ กดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะมาดูวิดีโอเกี่ยวกับครอบครัวตอนใหม่ๆจากช่องทูมทูมสแน็คกันนะ